เสกสรรย้อน สิบ ปีซูฮอก เสือแบล็คสู้ไม่ถอยจนก้าวไกล เสกสรรอ ขวัญเมือง จอมบูถอยไม่เป็นวัย สามสิบหก ปีจากนครศรีธรรมราชเล่าย้อนความทรงจำครั้งแรกที่ได้พบกับเสือแบล็คทอ พราน สี่สิบเก้า นักสู้กะเหรี่ยงสายแข็งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเพชรบุรี ซึ่งเคยรู้จักกันมานานและเส้นทางมวยนำพาให้ทั้งคู่ต้องมาดวลกันในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ ศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กย.นี้เริ่มคู่แรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีย้อนไปเมื่อ สิบ ปีก่อน เสือแบล็คเป็นหนึ่งในแฟนคลับของเสกสรรและได้มีโอกาสถ่ายภาพร่วมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกล่าสุดเขาได้โพสต์ภาพดังกล่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเสือแบล็คยิ้มหวานโดยมีแฟนมวยคอมเมนต์ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากด้านเสกสรรร่วมระลึกความหลังถึงเสือแบล็คพร้อมกล่าวชื่นชมรุ่นน้องว่าเป็นนักมวยที่ยอดเยี่ยมสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมาอยู่แถวหน้าได้อย่างน่าภาคภูมิใจผมยังจำได้ดีตอนที่เคยเจอกับเสือแบล็คเมื่อกว่า สิบ ปีก่อนตอนนั้นผมไปชกที่เกาะสมุยกำลังวิ่งลดน้ำหนักไปถึงยิมของเขาเขาเข้ามาทักทายขอถ่ายรูปด้วยพร้อมบอกว่าชื่นชอบผมในฐานะไอดอลวันนั้นผมรู้สึกดีใจมากที่มีคนยึดเราเป็นต้นแบบเสือแบล็คเป็นนักสู้ที่มีความพยายามและความอดทนสูงกว่าที่เขาจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้และคว้าสัญญานักกีฬาวันมาครองได้เขาต้องผ่านอะไรมามากมายผมต้องให้เครดิตกับหัวใจนักสู้และความมุ่งมั่นของเขาเลยครับต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆเวลาผ่านไปนานนับทศวรรษเสกสรรต้องกลับมาวัดฝีมือกับเสือแบล็คที่กำลังคืนความมั่นใจและอยู่ในสภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยงานนี้นักสู้เจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนประกาศชัดพร้อมเปิดหน้าแลกเต็มสูบแม้ต้องเสี่ยงกับการแพ้สามไฟติดก็ตามเสือแบล็คเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดได้ดีจุดแข็งคืออาวุธหนักและน่ากลัวไฟล่าสุดเขาทำได้เยี่ยมทั้งสภาพร่างกายความมุ่งมั่นและกำลังใจทำให้กลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งการเจอเสือแบล็คไม่ใช่งานง่ายแน่นอนเพราะเขาต้องเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งในเรื่องการป้องกันตัวและออกอาวุธร่างกายก็แข็งแกร่งแต่ผมพร้อมปะทะเต็มที่ผมจะเน้นปล่อยอาวุธเข้าใส่ตรงช่วงใบหน้าเป็นพิเศษถ้าเข้าเป้าที่ปลายคางแบบเต็มๆเขามีสิทธิ์หล่นทันทีครับไฟนี้จะดูเดือดแค่ไหนหรือจะจบอย่างไรยังบอกไม่ได้แต่ผมเชื่อว่ารูปเกมจะออกมาสูสีผลแพ้ชนะพร้อมพลิกได้ทุกหน้าอาจชี้ขาดกันในเสี้ยววินาทีที่สำคัญคือใครถึกและอึดกว่าคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก บัตรจำหน่ายหมดแล้วหากท่านใดที่ซื้อบัตรไม่ทันสามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช